สวัสดีครับ มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง นี่เบิ่งยูทูบเบอร์เพิ่นครับ หัวเบื้องหลังยูทูบเบอร์นะครับ พี่น้องสุผู้สุคนครับ <laughs> ยูทูบเบอร์เพิ่นเฮ็ดอิหยังพี่น้อง บรรยากาศเบื้องหลังยูทูบเบอร์กินข้าวแลงนำกันพี่น้อง
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พี่สาวด้วยนะครับ ทั้งสองทั้งสามคนเลยครับผม
สวัสดีครับนี่พี่น้องสุผู้สุคน
ทั้งสามท่านน้องแพทด้วยครับ
ทักทายยามแลงๆครับ นี่มองเห็นบ่ครับ ชัดเจนนะครับ
ครับผมเดี๋ยวกินเผื่อครับผม เชฟ
เชฟ
ชิมสามครั้งแล้วยังไม่รู้เรื่องอีกครับ
กระทะเหล็กครับ เชฟกระทะเหล็ก
สงสัยต้องเอาถ้วยมาตักเลยครับ
ใส่เจียวเทพหอมมัน
ใช้
ใส่ใส่
ใส่ตัว
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันครับ
มีประเด็น
ดูบ่รอกดไลค์ให้แหน่เด้อพี่น้อง
บ่ลองสิบ่กดไลค์
สวัสดีครับทุกคน
วันนี้ว่าจะลงไลฟ์แล้วครับพี่เจี้ยวเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ทำกับข้าวก่อนครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็ขอบคุณพี่มากครับผม
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้มปลาพี่น้อง
ขอลงไลฟ์ก่อนครับ
นี่ครับ นี่บักลำไยบักลำไยมาแก้
แต่พรุ่งนี้ อาจจะไม่ได้ไลฟ์เด้อพี่ เพราะว่าพรุ่งนี้เดินทางกลับบ้านครับ
เผ็ดแก้ร้อน
อาจจะได้ไลฟ์ตอนเช้าวัน
เบิ่งต้มปลาพี่น้อง นี่
พฤหัสครับ
บรรยากาศเบื้องหลังเด้นี่เบื้องหลังพี่น้อง
ยังไงก็ขอบคุณมากครับ
ต้มปลานิลแซ่บๆนี่ครับ
วันนี้น้องก็จะขอลงไลฟ์ครับผมหลับฝันดีทุกคนครับพรุ่งนี้เจอกัน แล้วผมก็จะได้
เบิ่งปลาเบิ่งปลาพี่น้อง
ตามพี่เที่ยวอยู่ครับผม
เบื้องหลังยูทูบเบอร์
ทานข้าวเสร็จครับ
นี่ครับหนึ่งปลา
ขอบคุณมากนะครับ
ยูทูบเบอร์ เบื้องหลังยูทูบเบอร์พี่น้อง
เดี๋ยวขอ เข้าเดี๋ยวทักทาย เพื่อนใหม่มาเข้าด้วยนะครับผมสวัสดีครับคุณนุชาครับผม มาช้าจังเลยเพื่อนอียองความไม่มานะครับคุณบุษบา
ต้มปลาแซ่บๆครับต้มปลาแซ่บๆนะครับ
บอกมวนเนี่ย
ต้มปลานิลแซ่บๆครับ หนึ่งปลาตัวใหญ่ๆหนึ่งปลาแซ่บๆหนึ่งปลานิลฝีมือน้องสุก